สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ถามมาตอบไป EP ที่ 23 ครับ สำหรับ EP ที่ 23 ครับเป็นคำถามซอฟต์ๆน่ารักน่ารักนะครับ มีคนถามมาว่า ทำยังไงดีมะพร้าวทะเลทรายเขาถึงใบร่วงแล้วก็มีใบสีน้ำใบมีใบสีน้ำตาลแล้วก็ใบร่วงทำยังไงดี ผมบอกเลยว่าการที่มะพร้าวทะเลทรายเป็นใบสีน้ำตาลแล้วใบร่วงเนี่ยมันเกิดจากการที่ว่าเขาครับเขามีความเขาเป็นไม้ใบเนาะพอเขาเป็นไม้ใบอ่ะเขาจะสามารถที่จะคายน้ำได้ค่อนข้างเร็วถ้าเกิดว่าน้ำไม่ถึงหรืออะไรพวกเนี้ยเขาจะทิ้งใบตัวเองเพื่อที่จะเซฟการคายน้ำทำให้เกิดการคายน้ำลดลงเขาก็จะทิ้งใบตัวเองครับ พอเขาทิ้งใบตัวเองใบเขาจะร่วงแต่ถ้าใบเขาร่วงก็ไม่ต้องไปเกะไม่ต้องไปกลัวอะไรเพราะว่าเจ้าทะเลทรายเนี่ยพอทิ้งใบไปสักพักพอรากเดินดีๆรดน้ำดีๆเดี๋ยวเขาก็งอกใบใหม่ขึ้นมาข้างบน แต่ส่วนสูงเขาจะสูงขึ้นเรื่อยๆนะยิ่งเขาทิ้งใบไปเยอะเท่าไหร่เขาก็ยิ่งสูงมากขึ้นเท่านั้น แล้วก็มีอีกสาเหตุก็คือ การที่แดดแรงเกินไปถ้าแดดแรงเกินไปใบเขาก็จะเป็นสีน้ำตาล หลังจากนั้นก็จะค่อยๆเหี่ยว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 แล้วก็ร่วงไปได้เพราะฉะนั้นวิธีการแก้ก็ง่ายๆครับ ก็แค่ อาจจะสแลมพรางแสงให้มันเยอะขึ้นหน่อยนึงหรือว่าเราอาจจะอยากถ้าแดดแรงเกินไปก็เพิ่มสแลมหน่อยนึงเปลี่ยนที่วางครับหรือถ้าอย่างที่ตอนแรกที่ผมบอกว่าเขาขาดน้ำเนาะเราก็พยายามลดน้ำให้เยอะขึ้นหน่อยนึงอาจจะมีช่วงระยะเวลาที่สเปรย์น้ำให้เขาสเปรย์น้ำคืออะไรคือการสเปรย์น้ำใส่ใบเขา สมมุติว่าปกติเราลด3วันครั้ง อาจจะสักวันที่1หรือวันที่2อะไรอ่ะผ่านไป2วันแล้วเราก็สเปรย์น้ำให้หน่อยให้มันชุ่มชื้นให้ใบเขาชุ่มชื่นชุ่มชื่นหรือชุ่มชื้นนั่นแหละ ให้มันชื้นหน่อยนึงครับเขาจะได้ไม่ทิ้งใบนะ แล้วก็มีอีกหนึ่งก็คือ เวลาที่เราเปลี่ยนกระถางเขา เขาจะทิ้งใบทั้งหมดเป็นเรื่องปกติครับเพราะว่าเจ้ามะพร้าวทะเลทรายเนี่ยอย่างที่ผมบอกพอเขารู้สึกว่าเขา ต้องการลดการคายน้ำของเขาเอง เขาก็จะทิ้งใบนั่นแหละครับพอเราตัดแต่งรากหรือเปลี่ยนกระถางเมื่อไหร่รากเขาไม่สามารถหาอาหารได้ตอนนั้นแหละครับเขาจะทิ้งใบแต่หลังจากที่รากเดินดีๆปกติแล้วเขาก็จะงอกใบใหม่ออกมา เห็นไหมครับว่าการดูแลรักษาเป็นเรื่องง่ายมากๆอยู่ที่เราเข้าใจเขามากหรือยังแค่นั้นเองตอนนี้ผมหวังว่าที่ผมอธิบายไปน่าจะทำให้ทุกคนเข้าใจเรื่องการเลี้ยงมะพร้าวทะเลทรายได้มากขึ้นอย่าลืมนะครับ สิ่งที่คุณอยากรู้ คำถามที่คุณอยากรู้สิ่งที่คุณสงสัยถามมาสิเราจะตอบให้ถามมาตอบไป by PPS Garden ครับผมสำหรับ EP ที่ 23 นี้ก็น่าจะประมาณนี้อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่ง เพจของเราด้วยนะครับ PPS Garden แล้วก็Channel เรา PPS Garden แล้วก็ไปกดไลค์เพจด้วยสวนกระบองเพชร PPS Garden นะครับในเพจก็จะมีการไลฟ์สาระถามมาตอบไปในนั้นนะเข้ามาถามกันได้แล้วก็มีไลฟ์ช้อปปิ้งอาทิตย์ละครั้งครับผม สำหรับวันนี้ผมว่าน่าจะประมาณนี้ พรุ่งนี้หรือ EP หน้าจะเป็นคำถามเกี่ยวกับอะไร รอติดตามชมกันนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ เจนนี่บ๊ายบายกล้องหน่อยเร็วบ๊ายบายบ๊ายบายหน่อยค่ะ บ๊ายบายหน่อย ไม่บ๊ายบายเลย